สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวหมอพามาเบิ่งว่านะครับ พี่น้อง
บุญส่งฟาร์ม
บุญส่งฟาร์มนะครับ พาเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เจ้าของนะครับ พี่น้องมีเปิดราคานำนะครับ สวัสดีครับ
จ้า
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อ เอาชื่อชื่อเล่นดิ
ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อนกแก้ว
อ๋อเดี๋ยวเรียกป้าแก้วนะครับ
จ้ะจ้ะ
ป้าแก้วนะครับ ที่อยู่ตรงนี้บ้านอะไรครับ
บ้านแจงงาม
ตำบล
ตำบลแจงงาม
อำเภอหนองยะไซนะครับจังหวัด
อำเภอหนองยาไซ
สุพรรณบุรีนะครับ พี่น้อง ป้าแก้วเริ่มเริ่มเลี้ยงนานยังครับวัว
ได้หนึ่งปีเต็มแล้ว หนึ่งปีเต็ม
จุดเริ่มต้นยังไงครับทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัว
<laughs> ก็เมื่อราคาอ้อยมันต่ำก็เลย เลยจะมาเลี้ยงวัวเสริม
ครับ
อืม ก็ปัญหามันก็ อะอะไรอะต้นแล้ง
ครับ
ราคาอ้อยก็ถูกก็เลยหันมาเลี้ยงวัวดูบ้าง
ครับ ครับ
อืมเพราะพี่พี่น้องๆเขาก็เลี้ยงกันหมดก็เลยจะเลี้ยงเหมือนเขาบ้างให้เขามีรายได้
<laughs> เดี๋ยวอีกสองสามปีอาจจะได้ขายวัวส่งหนี้อ้อย
อ่าแต่อ้อยก็ยังทำอยู่
<laughs> ครับ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะครับ
มือใหม่เลยแหละมือใหม่ล้วนๆเลย
แต่ว่า <laughs> จะดีนะครับ
<laughs>
มีคนแนะนำรอบข้างมีประสบการณ์นะครับพี่น้อง
มีประสบการณ์มีล้านลูกๆล้าน ให้คำแนะนำอยู่
การ ครับ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ตอนนี้ รวมแล้วยี่สิบตัวมั้งยี่สิบตัว
ครับ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูตัวเปิดราคานะครับ พี่น้อง ไปให้ป้าแก้วเดินเดินพาดูเลยครับ มีเปิดราคานำนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวใครมาคุยเรื่องคอกนะครับ
ตัวตัวนี้ที่ว่าบอกเปิดราคาบัวเศร้า
อ๋อวัวสาวนะครับ เดี๋ยวนะ
จ้ะ
ต้องถ่ายฝั่งนี้นะครับ เป็นว่า ไทยไงนะครับ พี่น้อง ก็สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ ตัวนี้ท้องยังครับป้า
อย่างอย่างเศร้าอยู่
อ๋อเป็นวัวสาวนะครับ น่าจะใกล้ผสมแล้วนะครับ พี่น้อง
ใกล้แล้วแหละ ใหญ่อยู่เลยเนี่ย
เชื่องนะครับ สูงยาวดีนะครับ
อ่า
ก็อีกไม่นานน่าจะได้ผสมนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมถ่ายนะครับ เห็นว่า เหลืองนะครับ สูงนะครับพี่น้องในการดี ตัวนี้ป้าเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ที่ที่เปิดไว้มันไล่ไล่ตัวรวมกันนะแต่แต่ตัวนี้น่าจะสักสามหมื่นแปดนะ
สามหมื่นแปดนะครับ พี่น้องตัวนี้นะครับ
จ้ะ
แต่ผมเข้าไปดูข้างในอีกนะครับ
มันรุ่นรุ่นหมดเลย
อ๋อไล่ๆกันใช่ไหมครับ
วัวรุ่นหมดเลยมันยังไม่
มีตัวไหนอีกครับ
ที่ที่จะขายอะ
ครับ
ก็ น่าจะปล่อยเป็นบางตัวแต่ตัวตัวตัวนู้นก็ยังไม่ปล่อยอะปล่อยเป็นบางตัว
อ๋อ ครับ
จ้ะ
นอกจากตัวนี้มีตัวไหนอีกไหมครับ
ก็คู่นั้น
อ๋อคู่นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผม
อ่า
ถ่ายงัวให้เบิ่งก่อนนะพี่น้อง อ่ะคู่นี้นะครับ
คู่คู่ตัวล่างด้วยตัวตัวลายเลยนะ
นี่แหละครับ
อ่าจ้ะ
อ๋อนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกผสมนะครับพี่น้องยุโรปนะครับ
หัวลูกผสมหมดผสมอะไรมั่งก็ไม่รู้
อ๋ออันนี้ลูกผสมยุโรปนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นงัวไทยไทยกลางไทยใหญ่เฮานะครับเนี่ย ราคาประมาณเท่าไหร่ครับป้า
สามหมื่นห้า
ตัวละสามหมื่นห้านะครับ ตัวลายเหรอครับ
ตัวลาย น่าจะสักสี่หมื่น
ท้องไหมครับตัวลาย
ยังไม่ท้อง
ยังไม่ท้องนะครับเดี๋ยวให้เบิ้ง
แต่คงใกล้แล้วแหละ
<laughs> ให้เบิ้งสามหมื่นห้านะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสูง เมตรยี่สิบห้าเมตรสามสิบนะครับพี่น้อง สามหมื่นห้านะครับ ตัวนี้ก็ราคาสามหมื่นห้านะพี่น้อง สูงยาวนะครับ เป็นราคาหนาเลี้ยงนะครับพี่น้อง ถือว่า ไปเลี้ยงหาหกเดือนหรือทองนี่ก็ มีกำไรนะครับนี่รุ่นนี้ ราคาอาจจะ ราคาบ่แรงนะพี่น้องนะราคาหนาเลี้ยง เดี๋ยวผมให้เบิ่งตัวลายนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้สี่หมื่นนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็น่าจะมีลูกผสมยุโรปนะครับ ให้เบิ่ง ชุดนี้มีไหมครับ
ก็ถ้า ถ้าปล่อยก็มาเลือกเอา
<laughs> เดี๋ยวเขามาเบิ้งนะครับพี่น้อง
มาเบิ่งเอาว่าตัวไหนดีอะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่อะไร
ครับ ถูกใจก็มาคุยกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าที่เปิดไว้ก็มีประมาณสี่ตัวนะครับ สามสี่ตัวนะครับ ผมอยากให้เบิ้งตัวนี้นะครับ <laughs> ลาย นะครับตัวนี้ สวยนะพี่น้องมี หลายตัวนะครับเข้ามาเบิ้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรไว้ให้ ราคาถือว่าน่าเลี้ยงนะครับ นี่สามหมื่น สามหมื่นเจ็ดบ่นะครับพี่น้องตัวแรกสามหมื่นเจ็ดหรือสามหมื่นแปดนะครับแล้วก็มีสามหมื่นห้า แล้วก็มี สี่หมื่นนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งห้องแยกคลอดนะครับพี่น้อง อ๋ออันนี้ น้องมันได้ออกนะครับ อันนี้คลอดตอนไหนครับป้า
เนี่ย
ครับ
เมื่อหกหกโมง หกโมงเช้า
อ๋อหกโมงเช้ามื้อนี้นะครับพี่น้อง น้องพันได้ออกอยู่นะครับ ได้ตัวผู้ตัวเมียครับป้า
ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับ แดงเลยนะครับพี่น้อง พ่อเป็นพ่อของพี่โอใช่ไหมครับ
พ่อพี่โอ
เจ้าเอ็มร้อย
เจ้าเอ็มร้อย
<laughs> เจ้าเอ็มร้อยนะครับพี่น้อง
ตัวนึงก็เอ็มร้อยเหมือนกัน
น้อง โอ้ได้ตัวเมียนะครับแดง เข้มเลยนะครับ นี่นะครับ ให้ลูกงามนะครับ จำเป็นต้องมีห้องแยกคลอดนะครับอันนี้ก็ ห้องนี้ได้ตัวผู้นะครับพี่น้อง ป้าครับ คอกนี่ ประมาณเท่าไหร่ครับป้างบประมาณ
ประมาณ สองแสนหก
สองแสนหกรวมช่างรวมอะไรแล้วใช่ไหมครับ
รวมเสร็จหมดเลย
อ๋อนี่นะครับพี่น้อง กว้างยาวเท่าไหร่ครับ
กว้าง กว้างกว้างตามนี้น่าจะแปด
ครับ
แปด แปดวา แปดแปดวาเท่ากับสิบเจ็ดเมตรอะ
ครับ
แปดวาต้องพอ สิบเจ็ดเมตร
สิบเจ็ดเมตรนะครับนี่
กว้างสิบเจ็ดเมตร สามช่องสิบเจ็ดเมตร
ครับ
ช่องช่องโน้น ช่องละช่องละหกเมตรสิบสองเมตร
ช่อง สิบสองเมตรนะครับพี่น้อง
อืม
อย่างดีนะครับนี่ ขอเห็นอย่างดีเลยนะครับก็รวมค่าช่างรวมอะไรหมดแล้วใช่ไหมครับ
รวมหมดเลย
ขอกปูนนะครับพี่น้อง ข้างหญ้าก็เอาพื้นเลย นะครับล้างหญ้านะครับ
ทางยาวพื้นเลยกวาดทิ้งง่าย
อ๋อบริกอเห็ดเป็นห้างหญ้านะครับพี่น้อง เก็บกวาดง่ายนะครับ เริ่มแรกนี่เจอปัญหาอะไรบ้างครับ ที่เลี้ยงใหม่ครับ ที่คิดว่ายาก ตอนเริ่มเลี้ยงแรกๆอะครับ
ก็นี่ตอนเริ่มเลี้ยงแรกก็มีปัญหาคือเนี่ยตอนตอนคลอดเนี่ยต้องให้ล้านมาช่วย
อ๋อ
<laughs> ทางอื่นก็ไม่มีอะไร
ครับ
เวลาฉีดยาก็ให้ล้านมาช่วยฉีดเลย
ครับ
อ่า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ครับ ก็พิเศษหน่อยนะครับ ต้องตอนคลอดนะครับ
อ่า
เพราะว่าถ้าคลอดยากก็ต้องมีคนมีประสบการณ์หน่อย
ต้องช่วยตัวนู้นออกเอง
ครับ
ออกตอนเช้าตื่นเช้ามางัววิ่ง <laughs> ตัวนู้นอะ
<laughs>
ไอตัวนี้ต้องช่วยมัน
ครับ
อ่า
ตัวนี้ได้ดึงออกนะครับเนี่ย
ไปดึงออก
ก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับพี่น้อง
อืมค่อยๆเลี้ยงดูไป
ก็ถ้ามีคนที่มีประสบการณ์อยู่ข้างๆก็ถือว่าดีนะครับ
อืม ต้องดี
คอยแนะนำคอยช่วยเหลือนะครับ ให้ป้าแก้วฝากเบอร์โทรหน่อยครับป้า เผื่อใครสนใจติดต่อวัวครับ
<laughs> ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกสามเจ็ดเก้าแปดแปด
ครับก็ เข้ามาง่ายนะครับพี่น้องอยู่ ข้างหมู่บ้านเลยนะครับ
อ่าอยู่ที่หมู่บ้าน
บ้านแจงงามนะครับ ตำบลแจงงาม อำเภอหนองหญ้าไซนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ราคาก็ถือว่าน่าเลี้ยงนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจ สิเลี้ยงงัวนะครับ ถ้าเริ่มต้นจากราคาประมาณนี้ก็ถือว่า บ่มีขาดทุนนะครับ พี่น้องไปเลี้ยงอีกจักหน่อยก็ผสมแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณป้าแก้วมากๆครับผมนะครับสวัสดีครับ